สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกวิธีการดูแลเครื่องครับ เครื่องรีดไม้ครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้สิบหกนิ้ว พอดีไปเจอเครื่องรุ่นนี้แหละครับ ทีนี้จุดอัดจาระบี ตรงนี้ครับ เวลาช่างช่างที่เขาซ่อมแล้วครับ ช่างที่เขาซ่อมแล้วสมมุติว่าใช้ของเก่าครับเขาใช้ไปนานๆตัวนี้มันอาจจะชำรุดหัก ทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนน็อตตัวนี้ใหม่ น็อตตัวนี้เป็นน็อตจาระบีด้วยมีหน้าที่จับพยุงไอ้ลูกกลิ้ง แล้วก็เป็น เป็นรูอัดจาระบีด้วยในในตัวของมันมันมันต้องมีรูครับ ตัวนี้ต้องมีรูแล้วก็ตาบเกลียวก็ อ่าเอาหัวจาระบีมาใส่แล้วก็อัด เวลาเราอัดจาระบีเนี่ยจาระบีมาเรียงตรงนี้ไว้ มาเรียงตรงเพาเนี่ยครับ ตรงนี้ไว้ทั้งทั้งสี่ด้านเลยครับ ทั้งสี่ด้านเลย พอดีไปไปเจอมาครับ พอดีไปเจอมาก็เห็นก็ซ่อมเสร็จแล้วปุ๊บ คือตัวเนี้ยมันมันมันเป็นของมือสองนี่มันชำรุด ทีนี้เขาเวลาเขาซ่อมเสร็จแล้วปุ๊บเขาไม่ได้เจาะรูเขาเข้าใจว่าเป็น เป็นแค่น็อตพยุงตัวลูกกลิ้งเฉยๆ แต่ของเดิมของมันอ่ะมันมีรูอัด การอัดจาระบีนะครับ การอัดจาระบีไอไอไอบูททองเรื่องปอกอะไรพวกเนี้ยลูกตรงลูกเตาพวกเนี้ยถ้าเราอัดจาระบีนะครับสิบปียี่สิบปีผมว่าไม่เคยไม่เคยซ่อมเลยครับ เพราะว่ามันการสึกหรอมันอยู่ที่จาระบีเป็นตัวสำคัญมาก คือเครื่องจักรพวกนี้การเสียดสีการเสียดสีการทำงานของเครื่องเนี่ย เราต้องมีจาระบีหรือไม่ก็น้ำมันหล่อลื่น ถ้าถ้าเราขาดพวกนี้เข้าไป เครื่องจักรมันไม่ทนอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ made in Thailand made in China made in Japan Japan อะไรก็ช่าง ก็เอาไม่อยู่ มันอยู่ที่ว่าการบำรุงดูแลรักษาครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็อันนี้ก็การอัดจาระบีก็อย่างน้อยถ้าขี้เกียจมากๆเลย อาทิตย์ละครั้งครับ ประมาณนี้กำลังดีเลย ตรงไหนที่เป็นหัวอัดจาระบีแบบนี้ที่สำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องจากผมไปครับ ผมจะเปลี่ยนหัวอัดจาระบีตัวใหม่ๆให้ตลอดเลย เพราะว่ามันจะได้ดูสังเกตดูง่าย เห็นคร่าวๆอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเราพ่นสีเขียวทับหัวอัดจาระบีไปอาจจะดูไม่ออกอะไรคือหัวอัดจาระบีอะไรประมาณนี้ ก็มีสังเกตดูรอบตัวเครื่องครับ รอบตัวเครื่องมีอะไรบ้างก็อัดเลย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมก็อัดให้อยู่แล้ว แต่ฝากไว้หลังจากซื้อเข้าไปก็อัดจาระบีดูแลบ้างครับ ไม่ใช่ว่าจะใช้อย่างเดียว เวลาพังขึ้นมาก็โทรหาช่างก็ประมาณนี้ ส่วน รุ่นนี้มันจะมีกระปุกน้ำมัน ก็เคยเจอประมาณว่าไม่มีน้ำมันสักหยดก็มี สนิมขึ้นด้วยครับ เนี่ยครับสนิมขึ้น อันนี้จากประสบการณ์นะครับ จากประสบการณ์ก็ สนิมขึ้น ก็ คนที่ใช้เครื่องพวกนี้ครับ คนที่ใช้เครื่องพวกนี้ก็สังเกตดูว่าเออ เปิดดูว่ามันมีน้ำมันไหมเติมก็ ครึ่งตาแมวอะไรประมาณนี้สังเกตดูว่ามีน้ำมันไหมถ้าเติมน้ำมันแล้วมันซึมออกไหมก็ก็มีซีลอยู่ข้างๆครับซีลอยู่ข้างๆที่กันน้ำมันครับเพราะว่าเราเติมน้ำมันแล้วน้ำมันมันจะชอบหล่นออกมา ทีนี้การเติมน้ำมันก็เติมแค่ครึ่งครึ่งเผาครับ ถ้าเติมมากๆน้ำมันมันก็ซึมออกซีลมันก็เอาไม่อยู่เหมือนเหมือนกัน ทีนี้ก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็ การดูแล ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็มี เออคลิปนี้เอาไว้ยาวหน่อย คลิปนี้เอาสักห้านาทีแล้วกัน ก็การสำหรับลูกค้าที่ ใช้เครื่องงานไม้ไฟบ้านไฟบ้านนี่คือต้องเข้าใจว่าไฟบ้านเนี่ยสองร้อยยี่สิบโวลต์ หนึ่งเฟสไม่ใช่สองเฟสนะครับหนึ่งเฟส ไม่มีสองเฟสในบ้านเราไฟสองเฟสไม่มีใครใช้ ครับ เฟสเดียว หนึ่งเฟสคือเฟสเดียวอะไรประมาณนี้ครับต้องเข้าใจตรงนั้นด้วย ไฟสองร้อยยี่สิบหนึ่งเฟสไม่ใช่สองเฟสนะ เขาเรียกเขาเรียกหนึ่งเฟสทีนี้ก็ ไฟหนึ่งเฟส สมมุติว่าในกรณีที่ว่าไม้ติดคากับเครื่องอยู่เนี่ยนะครับติดเลยเนี่ยติดแน่นเลย สมมุติว่าในกรณีอะไรก็ช่างรีเข้าไปติดปุ๊บไฟดับไฟดับเอาไม้ติดคาเครื่องสมมุติเฉยๆนะครับ ไม้ติดคาเครื่องแน่นอย่างเงี้ย เราควร เราควรเอาไม้ออกก่อนครับควรเอาไม้ออกก่อน แล้วค่อยเปิดเครื่องครับ บอกเห็นหรือเปล่าประมาณนี้ เรา เราเอาไม้ออกสิ่งที่มันติดกับเครื่องเราเอาออกก่อนแล้วค่อยสตาร์ทเครื่องเพราะว่ามอเตอร์มอเตอร์หนึ่งเฟสเนี่ยการออกตัวโดยที่มี load ที่อะไรมางัดไว้มันออกตัวไม่ได้ มัน แรงบิดอ่ะมันแรงบิดมีแค่ มีแค่คอยเดียวครับอีกคอยนึงก็คอยสตาร์ทคอยบิดคอยสตาร์ทอะไรประมาณนี้ คือขด run ขดสตาร์ทอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้มันจะลึกซึ้งไปหน่อยก็บอกได้แค่นี้คือคือ เจาะจงที่ว่าถ้ามีอะไรติดเนี่ยหรือไม่ว่าจะเครื่องอะไรก็ช่างเลื่อยสายพงสายพานอะไรก็ช่างถ้ามีอะไรมาติดต้องเอาออกก่อนแล้วค่อยสตาร์ทเครื่องไม่งั้นมันจะออกตัวไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์อะไรก็ช่าง มอเตอร์จีนมิตซงมิตซูอะไรที่ว่าเป็นแบบแบรนด์ดังอ่ะมันก็ออกตัวไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันมีแค่สองขดขดสตาร์ทกับขด run มันไม่เหมือน three phase สามเฟสมันมันต่างกัน สามเฟสมันถ้าถ้า ในกรณีว่าติดติดหนักๆมันก็ออกตัวไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันเกิน load อะไรประมาณนี้แต่มันยัง ดีกว่าหนึ่งเฟส แรงมันเยอะกว่าแรงบิดก็เรียกแรงบิดแรงบิดมันจะสูงกว่าหนึ่งเฟสอยู่แล้วว่าหนึ่งเฟสสองร้อยยี่เนี่ยมันมีแค่ขดสตาร์ทกับขด run มันมีแค่สองขดนี้ครับ แรงบิดก็ ถ้ามีอะไรมากีดขวางมันก็ออกตัวยากแค่นั้นเองครับก็ฝากไว้ด้วยครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเครื่อง อันนี้คือมามาบอกมาทำการเข้าใจเกี่ยวกับมอเตอร์ก่อนครับประมาณนี้ไม่ใช่ว่าไอ้เครื่อง บอกว่าแรงแรงแต่ใช้อย่างนั้นมันก็ออกตัวไม่ได้เหมือนกันถึงว่ามอเตอร์มือสองหรือมือหนึ่งก็มันก็เอาไม่อยู่ครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็เหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้เจอบ่อยหมายติดอยู่ก็ยังเปิดเครื่องอยู่อะไรประมาณนี้เปิดเครื่องมันออกตัวไม่ได้อืดอืดอืดแล้วมันก็ไหม้หมดเลย cap หรือคอนเดนเซอร์ capacitor อะไรพวกนี้ระเบิดออกหมดเลย อันนี้ก็ อันนี้จากประสบการณ์ที่ที่ที่ผมเจอมาไม่ใช่ว่ามโนเอามาพูดให้ฟังนะคือประสบการณ์ก็เจอมาบ่อยมีคนทำแบบนี้จริงหมายติดอยู่ก็ยังเปิดเครื่องอีกอะไรประมาณนี้ก็เจอบ่อยมากๆเลยก็เลย อ่านำสิ่งดีๆมาฝากไว้ว่าแบบใดแบบใดควรทำแบบใดไม่สมควรทำก็ ผมก็เลยเอาประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆเลยแล้วก็ความรู้ที่ผมร่ำเรียนมาก็มาบอกให้หมดเลยเพื่อ สมาชิกที่ติดตามมันจะได้รับรู้ข่าวสารและความรู้จากผมเข้าไปตรงนี้ครับก็ จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ